นะครับผม หัวหน้ากำลังเรียกประชุมนะครับ มานั่งรอแล้วนะ บ่รู้จัก บ่ <laughs> เดี๋ยวเอ้ย คือใส่กันจั่งซั้น คือตั้งใส่กันจั่งซั้น มาเด้อพี่เปากินข้าว บ่ต้องเอิ้นดอกกินโลด ดาวเอก นี่คือโบกคักแท้โบกโบกโบก โบกลงไป พอแล้วอย่าไปโบกมันหลาแล้วนายของเด็กน้อยอยู่บัดนี้เอาลูกอันนั้นเกลี่ยบัดเนี่ย มันหนาโพดลูก อือ แม่นายเจ้าของน้อยๆหนึ่ง นายเจ้าของแบบใสๆ มันเปลืองรองพื้นมันหยังดอก บัดนี้เราเอาลูกอันนั้นบอลน่ะเกลี่ยเอาฟองน้ำอะสูบน้ำก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย เออเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้มันไป สวัสดีค่ะเจ๊สาย
ดีจ้ะ
กินข้าวไปเจ๊
อ๋อ อังน้อยอะเรือมัน โอ้ยหนาว
ไอพีทแต่ก่อนไม่ได้แต่งหน้าอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
โป่ง เอ้ยเป็นที่เย็น
มานั่งสารแหน่อะไรตรงนั้นน่ะ
เช็คเช็ค
เปา
ค่ะ
มื้อนี้หนาวเลยมื้อนี้
โอ้ยคือสิหนาวโพดแท้แม่ เอาบ่เสื้อกันหนาว <laughs>
เย็นมันเย็น
ผ้าห่มอยู่เทิงรถข่อยหลายหลาย ผ้าห่มใหม่นะ
อ๋อมันเป็นสีหนาวๆไหม
โอ้ยจักสิได้ไปยามใดโรงเกลือนั่น
อยากได้เก้าอี้
อ่ะ
ฮะ
มา
อยู่อื่นกับหม้องอื่นก็มีแต่ว่าหม้องอื่นก็สิแพงขายราคาปลีกแหม250เขาขายน่ะ ก็เอามาโลดอยู่แต่ว่ามันบ่มีบ่ได้ไปเวลาไปเอา
ทีมงานทุกคนนะครับ ลูกเต้าบริวาร
เก้าอี้หมดแล้ว
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกๆคนเด้อจังไดกะ ผู้ใด แต่งตัวเสร็จแล้วออกมา ที่แรกก็จะบอกมวนๆอยู่นี่ที่แรกเด้
โดนไปได้บัดนี้ก็สิหายได้จักหน่อย
เพราะว่าบอกกันที่แรกก็บอกมวนๆอยู่เพราะว่า ก็นั่งฟังเฉยๆเด้ บอกไป1 นาทีก็เสยบอก2 นาทีก็เสย
เชิญนั่งค่ะคุณยายแก้ม
บัดนี้ก็สิเริ่มให้ซะเด้บัดนี้เสียงดังซะเด้บัดนี้ คือจังบ่ได้บอกคนเด้บัดนี้
สวัสดีครับพ่อลุง
คุณย่าวรนาถ
เออนั่งนี่แน่เพิ่นปูไว้ให้นี่แล้วนั่งนี่แน่
เอามาเด้ อญาติโยมเอ้ย
เพิ่นปูให้นั่งเด้นี่ เพิ่นปูให้คนนั่ง
ลูกหลาน
แต่ว่าผู้ใดบ่แม่น
อุบาสกอุบาสิกาพี่น้องสายบุญเฮา
หายหัวเลยแต่จะมีผัวเอาพ่อเลยติลูกพี่
สายบุญสายทานลั่งไหลกันเข้ามาทุกวันพฤหัสเฮาก็สิมาตุ่มมาโฮม
มอง มองอย่างของว่ามีนางติ ต้องมานั่งผู้อื่น อีหนึ่งนั่นไปหอบเอาเครื่องสำอางมานั่งแต่งอยู่นี่
มาคุยกันมาโศกกันแต่ละมื้อแต่ละสัปดาห์ ความเคลื่อนไหวต่างๆ feedback ในการทำงาน
เจน
เบื้องหน้าเบื้องหลัง ทิศทางแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์
มันนั่งไก่ไฟสิแต่งหน้าเนาะ
เอามันเลยปีใหม่มันแล้วก็สิสงเขาสงกรานต์เนาะเป็นหยังล่ะ
นี่นางอีโจอีเนี่ยมันยังไก่ไฟ
การปีใหม่ผ่านไปก็ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะ
สัวกูบอกเจ้าของหออันโรงแรมไปปลูกสู
เป็นหยังนอนบ่รู้
บ่อย่ามันบ่ตื่นน่ะ
ปลุกสติตื่นเอง
เด้
มันก็บ่ได้ปลุก
บ่พี่บอกว่า ไปเบิ่งห้องเจ็ดได้เด้อน้องห่าแท้มันบ่ตื่น
คือแม่นเพิ่นมาปลุกอยู่ช่วงผมอาบน้ำวันนี้
ก็สิแม่นตั่วกูย้านสูบ่ตื่นเนาะ
เอานั่งให้เป็นหมวดหมู่กันแดนเซอร์ก็นั่งอยู่
ย้าน4 ทุ่มคือมื้อนั้นนะ
เออ
หม้องแดนเซอร์หมอลำกับหมอลำ
กูย้านกูได้รูดซิปผู้เดียว
เวลา
อ้าคือได้ใส่เสื้อลายดอกดีแท้วะ
หลังจากไหว้พระประชุมกันแล้วเขาก็สิได้ประชุม
ซื้อตั้งแต่พี่เป่าให้เนี่ยว่าจะได้ใส่
หลังไหว้พระแล้วก็สิได้เว้าได้ถาม
เอาจั่งใดเธอเด้อหึง บ่แม่น
คนละตัวบ่
แม่น
โอ้อันนี้เสียพี่จู
ปูไว้ให้หยัง มื้อรุ่นมาต้องปูดอกบอด
ครูไก่อยู่ไหนครูไก่ ครูไก่อยู่ไหน ขอเจอครูไก่ด้วยครับครูไก่
เอ้ยเด็กคิวมาตลาด มีบ่ได้เมนูต้องมีคิวนะเดี๋ยวเขาจะบ่ได้คิว
ถ่ายไปถ่ายไป
ครูไก่มาไปครูไก่
ผู้ไกลผู้เดเสียงมาแล้วมาแต่เสียงก่อน
มา
คนก็กำลังมา
เอากระดาษแผ่นหนึ่งมาแล้วมาจดรายชื่อหมอลำ
ที่ยังไม่มา ผลคำลวงผลเฮ็ดหน้าที่แล้ว
เช็ครายชื่อหมอลำ
พุ่น พุ่น ไปทางพุ่น
คอนวอยไปไหนคอนวอยเฮาเห็นหน้าทางโอ้พี่ใหญ่มาแล้วพี่เอ็ดดี้มื้อนี้หมานบ่หนูมื้อนี้ ผมขอออกจากเต็นท์มาพี่เลยครับมาพี่เลยเงาอยู่เพราะว่าหันลำโพงฉันมาพี่ ลุกมาพี่เบิดเลยครับเงาเลยพี่เห็นป่ะลุกมานี่เลยครับคนที่อยู่ข้างหน้ารถตู้ขยับมาตอนนี้เลยเหลือหน้าที่พื้นที่อีกยาวพอลำโพงหันมาพี่ ผมจะพูดครั้งเดียวมันจะได้ หันหน้ามันยังสื่อสารตรงกัน มานั่งอยู่ในตรงนี้เลยครับนี่เห็นบ่นี่เขาปูสารไว้บ่มีมดแดงบ่มีควยมดแดงบ่มีน้ำบักจับดอกนางได้ บ่ต้องย่าน เอาออกมาตรงนี้เลยหมอลำมานั่งตรงนี้เลยเห็นบ่นี่ เมื่อนี้นะที่คุยกันยาวจักหน่อยว่าเมื่อปีใหม่เฮาเฝ้าเมื่อนั้น นะครับ สิเว้านำอาจารย์นักดนตรี หลังจากไหว้พระแล้วนะครับสิเว้าประชุมสุร่วมกับ บ่ปานไหนแต่ว่าสิเอิ้น คุยน้ำนักดนตรีเป็นส่วนตัวนักดนตรีทุกคนนะครับเดี๋ยวหลังจากไหว้พระเสร็จ นะครับ แดนเซอร์อยู่ข้างในออกมาเลยไปลูก
แอดมินสาวครับ เออ หน้าคือมันแน่นก่อนหมู่แท้ เฮ็ดผึ่งวึ่งแท้
ไหนครูไก่อยู่ไหนครูไก่
คุณครับ
สำรวจรายชื่อหมอลำ ตามกฎระเบียบกติกาเอาวางทุกคนวางโทรศัพท์ครับ